สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จิตจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชำนะคะ ต้นมะนาวกันนะคะ วันนี้เราจะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นนะคะ เลือกกิ่งที่ใบอ่อนของเขาเรียกว่าเริ่มโตแล้วนะคะ แล้วก็เลือกกิ่งที่ไม่ขอโทษค่ะ ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปก็คือ กิ่งของเขายังไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเด็ด ใบของเขาออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ เราจะชำใส่ในขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นขวดน้ำแบบนี้นะคะ เรานำมาตัดนะคะ ความยาวก็ การตัดก็คือความยาวเราสามารถกะได้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องตัดให้เขาขาดนะคะหลังจากเราตัดขวดพลาสติกแล้วนะคะ เราเอาขุยมะพร้าวนะคะ วันนี้จะ วัสดุที่ใช้ชำจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้แช่น้ำแล้วนะคะ ควรแช่น้ำอย่างน้อยสัก3 คืนนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ นี่จะบีบน้ำออกเรียบร้อยแล้ว ก็คือ บีบ น้ำออกประมาณนี้ค่ะ จนเขาไม่มีน้ำหยดนะคะ หลังจากบีบแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลยนะคะ กดนิดนึงนะคะ ใส่พอประมาณนะคะไม่ต้องเต็มนะคะ ก็จะเหลือช่องว่างนิดนึงนะคะ หลังจากกดแน่นแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ จิ้มลงไป หลังจากนั้น จิ้มแล้วเราก็เอากิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ ค่อยๆจิ้มลงไป อันนี้ติดหนามน้องนิดนึง หลังจากจิ้มแล้วเราก็ กดแน่นๆนะคะ กดแน่นๆไม่ให้เขาโยก ลงไปอีกนิดนึง พอดีกดแล้วมันลงไปลึกนะคะ ความยาวของกิ่งเราก็กะได้นะคะ ว่าจะตัดยาวประมาณไหนที่สำคัญก็คือความยาวไม่ควรเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ใส่เข้าไปในขวดได้นะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ กดเข้าไปนะคะ กิ่งน้องเข้าไปในขวด นะคะ ก็คือให้กิ่งเขาอยู่ในขวดได้นะคะ จัดใบเขานิดนึง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สกอตเทปพันนะคะ เราจะใช้สกอตเทปพันรอบขวดเลยนะคะ อันนี้แปะให้เขาอยู่ก่อนเนาะ พันรอบขวดตรงที่เราตัดนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ ก็พันไว้อย่างนี้นะคะ เก็บไว้ในที่ร่มแต่ก็คือมีแสงสว่างนะคะ มีแสงสว่าง ถึงนะคะ จะเป็นชายคาระเบียงบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้โดนแดดนะคะ เก็บไว้ประมาณ 21 วันถึง 1 เดือนนะคะ รากเขาจะงอกนะคะ เพื่อนๆลองทำดู อย่างอันนี้เป็นต้นที่ทำไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รากงอกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็นไหม รากงอกแล้ว เดี๋ยวก็จะ เอาไป เปลี่ยนใส่กระถางนะคะเนี่ยค่ะ งอกแล้ว อันนี้ก็เป็นวัสดุขุยมะพร้าว จริงๆใช้ดินก็ได้นะคะ แต่จากที่สังเกตจิตรู้สึกว่าการใช้ขุยมะพร้าวจะทำให้การปักชำทำให้ต้นไม้รากเดินไวนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นขวดขนาดเล็กก็คือก็เหมาะกับกิ่งที่ไม่ยาวมากนะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการขยายพันธุ์ มะนาวนะคะ ก็คือเป็นการปักชำนะคะ เพื่อนๆก็ลอง ไปทำกันดูนะคะได้ผลเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ